สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูไอตัวเครื่อง MicroWave นะครับ มีอาการก็คือไฟไม่เข้า เปิดเครื่องแล้วเครื่องไม่ทำงานนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เปิดฝาเครื่องออกมาก็พบว่า ตัว ฟิวส์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ขาด เป็นสาเหตุที่ทำให้ เครื่องไม่ได้ทำงานนะครับ หลังจาก ที่เราได้ทดลองการเปลี่ยนฟิวส์เข้าไปใหม่ก็เจอว่า ฟิวส์ก็ขาดอีก ทีนี้เราก็ ต้องสงสัยแล้วเกิดการช็อตที่ตัวอะไร ตัวที่น่าสงสัยที่สุดก็คือตัว capacitor นะครับ เราก็จะมาถอดตัว capacitor นี้ออกมาทำการตรวจ เช็คนะครับ ว่ามีการช็อต หรือรั่ว ในการตรวจสอบตัวเก็บประจุนะครับ เราจะใช้มัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ วัดค่าความจุของตัวเก็บประจุ ครับ จะเห็นว่าเครื่องไม่อ่านค่านะครับ เป็นศูนย์ overload น่าจะเป็นตัวเก็บประจุนี้เกิดการช็อตภายในนะครับ ทีนี้ลองวัดเปรียบเทียบกับตัวเก็บประจุตัวใหม่ฮะ ตัวเก็บประจุนี้ค่าก็คือ1ไมโครฟารัดนะครับ เมื่อเราวัดแล้วเราได้ค่า 0.9 ไมโครฟารัดซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับค่าความจุ ซึ่งเป็นค่าความจุที่ถูกต้อง ทีนี้ลองก็คือนำตัวเก็บประจุตัวใหม่เข้ามาติดตั้งนะครับ กลับเข้าไป ในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเสียบสาย เข้าที่ตัวเก็บประจุให้ถูกต้องนะครับ ตรวจสอบทุกจุดให้แน่นหนานะครับ ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่าเครื่องทำงานปกติหรือไม่นะครับ เสียบปลั๊กไฟ AC 220 โวลต์ครับ เครื่องกลับมาทำงานแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลอง ทำการเวฟ อาหารดูนะครับว่า จะใช้งานได้หรือไม่ ครับก็เอาน้ำใส่แก้วมาสักหนึ่งแก้วนะครับ หรือว่าอาหารก็ได้ครับ อันนี้ผมจะใส่ ครับตั้งโปรแกรม 3 นาทีนะครับ ตั้งโปรแกรม 3 นาที จากนั้นกดปุ่ม Start เพื่อให้เครื่องทำงาน เครื่องน่าจะทำงานปกติแล้วนะครับ สรุปว่าครั้งนี้ก็คือ ตัวเก็บประจุช็อตนะครับ